อันนี้ก็จะเป็น บ้านกระท่อมนะครับ หลังไม่ใหญ่มาก หลังเล็กๆทำไว้เพื่อเฝ้านกนะครับ แล้วก็ เอาไว้ต้อนรับ FC ผู้ติดตามรับชมทุกท่านที่มาเยี่ยมชมผมนะครับ แล้วก็ เอาไว้ต้อนรับเพื่อนๆที่มาหาผมด้วยนะครับ ความคิดผมคือจะเอากรงนกวางข้างหลังนี่นะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็น แผนผังสร้างบ้านนะครับ นี่คือตีไว้แล้วเอาเหล็ก ตีไว้แล้วขนาดเท่านี้นะครับ เราก็จะเอากรงนกไว้ฝั่งข้างหลังนี่นะครับ ข้างหลังบ้านอ้อมมาถึงนี่มาถึงกระท่อมบ้านกระท่อมนะครับ แล้วก็จะอ้อมออกมาข้างหน้านะครับ สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมผมทางช่อง YouTube มาร์คไทบ้านหรือจะเป็นเพจ Facebook มาร์คไทบ้านนะครับ วันนี้ก็พบกันที่ช่อง YouTube มาร์คไทบ้านนะครับ อยู่กับผมมาร์คไทบ้านเองครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะครับ จะมาแจ้งข่าวดีๆสำหรับผมนะครับ หลังจากผ่านเรื่องหลายๆมาเยอะแล้ว ก็วันนี้ผมได้เริ่ม ทำบ้านนะครับทำบ้านที่หลังที่จะย้ายไปอยู่ใหม่นะครับ เพราะว่าผมจะเลิกอยู่ที่ตรงนี้แล้วนะครับ จะเลิกเช่าอยู่แล้ว ก็จะอยู่ที่ของตัวเองนะครับ ก็แล้วก็มีการวางแผนว่าจะทำเป็นฟาร์มนกเขาเล็ก ๆ ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรับชมนะครับทุกท่าน พอดีว่าเริ่มสร้างแล้วเป็นที่ผมเองครับ ห่างจากที่เก่าประมาณ 2 กิโลครับ ก็จะทำที่ไว้ต้อนรับ FC ที่มาเยี่ยมชมด้วยนะครับ เป็นยังไงก็ไปดูเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูไปชมครับทุกท่าน เพื่อเป็นแนวทางในอนาคต เผื่อได้มาเยี่ยมมาชมผมก็จะได้พักผ่อนด้วยนะครับ มีที่พักผ่อนมีฟาร์มนกมีบ้านแน่นอนนะครับ ไปครับทุกท่าน เดี๋ยวพาไปรับชมครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่ที่ว่าจะทำเป็นบ้านแล้วก็จะทำฟาร์มแล้วนะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นที่แม่ผมนะครับ ที่พ่อกับแม่ผมยาวเลยนะครับสองฝั่งนี้ ไปจนถึงไกลๆนู่นแหละครับ เป็นที่นานะครับ พอดีถมไว้แล้ว ฝั่งนี้ก็ใช่นะครับ แล้วข้างหลังจะเป็นถนนนะครับ นี่ เป็นถนนหลวงนะครับ ถนนเส้นบ้านประสุขบ้านหนองจิกนะครับ มันจะอยู่ระหว่างกึ่งกลางถนนเส้นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชม นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นรถที่ผมขับมานะครับ ผมเป็นคนชอบรถสไตล์คลาสสิกนะครับ อันนี้เป็นรถผมเอง นี่นะครับ ช่างก็ยังทำงานอยู่นะครับ พอดีผมเพิ่งเลิกงานนะครับ เลยเพิ่งได้มาถ่ายนะครับ นี่ครับ พาขึ้นไปดูครับทุกท่าน ฝั่งนี้จะเป็นที่ของพ่อกับแม่ผมนะครับ ฝั่งนี้แล้วก็ นานี้ก็ใช่นะครับ เป็นที่พ่อกับแม่ผมเอง อันนี้ก็จะพาไปดูเริ่มจากกระท่อมเลยนะครับ นี่ตรงนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูครับทุกท่าน อันนี้ก็จะเป็น บ้านกระท่อมนะครับ หลังไม่ใหญ่มาก หลังเล็กๆทำไว้เพื่อเฝ้านกนะครับ แล้วก็ เอาไว้ต้อนรับ FC ผู้ติดตามรับชมทุกท่านที่มาเยี่ยมชมผมนะครับ แล้วก็ เอาไว้ต้อนรับเพื่อนๆที่มาหาผมด้วยนะครับ ความคิดผมคือจะเอากรงนกวางข้างหลังนี่นะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็น แผนผังสร้างบ้านนะครับ นี่คือตีไว้แล้วเอาเหล็ก ตีไว้แล้วขนาดเท่านี้นะครับ เราก็จะเอากรงนกไว้ฝั่งข้างหลังนี่นะครับ ข้างหลังบ้านอ้อมมาถึงนี่มาถึงกระท่อมบ้านกระท่อมนะครับ แล้วก็จะอ้อมออกมาข้างหน้านะครับ มาถึงถนนเลยครับ ก็จะไม่ถึงถนนหรอกครับ แค่ถมที่ไว้ก็พอนะครับ เพราะว่า ก็จะได้ปลอดภัยนะครับ แล้วฝั่งข้างในก็จะวางกรงนกเป็นล็อกด้วยนะครับ พอดีผมจะ ทำเป็นกรงผสมนะครับ แถบนี้ครับเป็นกรงผสมเลยครับ อันนี้ก็แม่ผมเองนะครับนี่กำลังถางหญ้าอยู่นะครับ อันนี้ก็ช่างทำงานด้วยนะครับ แล้วก็พ่อผมด้วย พ่อผมก็นั่งอยู่นี่นะครับ แล้ว ฝั่งข้างนู้นจะเป็นกรงผสมเหมือนกันครับ ว่าจะทำกรงไก่ด้วยกรงนกด้วยนะครับ นี่นะครับมาดูกันเลยครับ เริ่มจากบ้านกระท่อมเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวกระท่อม ต่อออกไปนะครับ เพื่อเป็นที่นั่ง
แล้วตู่แกจะช่วยใส่หาบนจับขยับเยอะเลยนะ
นี่นะครับ เอาไว้ต้อนรับ FC ผู้ติดตามรับชมที่มาเยี่ยมชมกันนะครับ แล้วก็เพื่อนๆพี่น้องที่มาหากัน แล้วก็เฝ้านกด้วยนะครับ ส่วน ห้องผมว่าจะ ขอพ่อกับแม่ผมเป็นทางนี้นะครับ อยู่ฝั่งนี้ให้พ่อกับแม่ผมอยู่ฝั่งนู้น เพราะว่ามันจะได้ใกล้ต่อกระท่อมแล้วก็ใกล้ต่อนกนะครับ นี่แหละครับ แผนผังบ้านก็จะตามสี่เหลี่ยมนี้เลยนะครับ ที่ได้ตีไว้ แม่นี่เป็นเสากี่ต้น บ้านหลังนี้ก็จะเป็นเสา16ต้นนะครับก็ได้ขึ้นเสาเอกเสาโทเรียบร้อยแล้ว ผมก็ถ่ายไว้อยู่นะครับตอนที่ ทำเดี๋ยวก็จะตัดลงให้ได้ชมกันนะครับ มาดูข้างหลังกันครับ ข้างหลังก็จะเป็นสระน้ำนะครับ เป็นสระน้ำของพ่อกับแม่ผมเองที่ได้ขุดไว้นะครับ ก็ว่าจะเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรอยู่นะครับทำเต็มระบบเลยครับ นี่ครับก็จะเป็นกรงนกอยู่แถบนี้นะครับอ้อมไปข้างหลังกระท่อม แล้วก็อ้อมไปข้างหน้าเลยนะครับแล้วก็ฝั่งข้างๆฝั่งนู้นด้วย แล้วก็ถ้า กิจการเจริญรุ่งเรืองนะครับก็อาจจะได้ ฝั่งนู้นด้วยฝั่งนู้นตอนนี้ยังไม่ได้ถางนะครับเป็นที่ของพ่อกับแม่ผมเอง นู่นนะครับฝั่งนู้น ก็ประมาณนี้แหละครับ ส่วนบ้านกำลังจะทำนะครับคาดว่าน่าจะไม่เกิน2 เดือนนะครับน่าจะเสร็จ ส่วนกระท่อมก็ เอาไว้ รับแขกนะครับ แล้วก็คนที่มาเยี่ยมชมผมนะครับ ก็มีที่แน่นอนนะครับทีนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นนา ของพ่อกับแม่ผมเองแล้วก็เว้นนาคนอื่นแล้วก็ต่อไปก็นาพ่อกับแม่ผม ต่อไปจนถึงเหมืองน้ำเลยนะครับฝั่งนู้น นี่นะครับ พาเดินชมนะครับ แล้วตรงนี้ก็ได้ปลูกมะพร้าวปลูกต้นไม้ไว้แล้วนะครับนี่ เห็นไหมครับทุกท่าน ก็จะปลูกอ้อมสระน้ำเลยนะครับจะได้มี ร่มมีเงานะครับเวลานั้นเวลาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ครับก็เป็นที่ของพ่อกับแม่ผมเอง ก็จะเต็มแน่นอนนะครับ คงมีระบบฟาร์มแน่นอนครับทีนี้ก็จะได้นำพ่อแม่พันธุ์ ที่อยู่บ้านผมออกมานะครับแล้วก็จะได้หาใหม่อีกส่วนหนึ่งนะครับเอาให้ ผมมีความคิดว่าจะผสมให้ได้ มีทุกแบบนะครับสามกุกลิวตัน ต่อดินอะไรพวกนี้ครับคารม ตอนนี้ต่อดินก็มีพ่อแม่พันธุ์แล้วนะครับ มีพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์ส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือเจ้าดอลล่าร์นะครับเป็นพ่อพันธุ์ชั้นจะเป็นพ่อพันธุ์หลักเลยนะครับเจ้าดอลล่าร์ แต่ว่ายังหาแม่พันธุ์ไม่ได้นะครับท่านใดมีแม่พันธุ์เด็ดๆสายต่อดินก็ จะแบ่งก็ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ แล้วก็มีขุนเดชนะครับ ขุนเดชนี่มีคู่แล้ว แต่มีความคิดว่าจะเปลี่ยนคู่ให้มันเข้ากันอยู่นะครับให้มัน ได้เสียงสไตล์ที่ผมต้องการนะครับ อันนี้ก็เป็นถนนเส้นบ้านประสุกเส้นหนองจิกนะครับเส้นบ้านประสุกเส้นหนองจิก อำเภอชุมพวงเป็นรอยต่อนะครับ ฝั่งนี้เป็นบ้านประสุกแล้วก็ฝั่งนู้นเป็นบ้านหนองจิกนะครับเป็นรอยต่ออำเภอชุมพวงกับอำเภอพิมายนะครับถนนเส้นนี้ บ้านผมก็อยู่ในเขตอำเภอชุมพวงนะครับ แม่ ตรงนี้เป็นอำเภอชุมพวงใช่ไหม เขตบ้านประสุกเนาะ อันนี้ก็เป็นเขตบ้านประสุกอำเภอชุมพวงนะครับ ถ้าข้ามเหมืองตรงสุดนาผมไปก็จะเป็นอำเภอพิมายนะครับคนละอำเภอกัน นี่ครับเขาก็กำลังทำงานอยู่นะครับก็จะไม่เข้าไปถ่ายใกล้เพราะว่าจะเป็นการรบกวนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะผมก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับจนกว่าบ้านจะเสร็จเลยครับ กระท่อมนี้ก็มีแนวโน้มจะเสร็จอีกไม่กี่วันนะครับน่าจะเสร็จนะครับ นี่ครับเสาเอกเสาโทก็ได้ขึ้นทำพิธีมงคลเมื่อเช้านี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้ เลี้ยงผี ได้จัดประเพณี ตามที่บ้านผมเขามีอยู่นะครับก็ได้จัดแล้วนะครับเดี๋ยว จะตัดคลิปใส่ไว้ให้ดูนะครับทุกท่าน นี่นะครับ ก็บ้านหลังใหญ่อยู่นะครับ ความคิดผมคือผมจะขอฝั่งนี้นะครับเป็นห้องของผม ผมก็ได้ออกเงินช่วยพ่อกับแม่ผมในส่วนหนึ่งนะครับ เท่าที่ผมจะหาได้นะครับ เท่าที่เด็กอายุ19จะหาได้นะครับ ก็ ตก5หลักอยู่นะครับ เพราะว่าผมก็ทำงานด้วยเรียนไปด้วยนะครับส่งตัวเองไปด้วยก็ ช่วยพ่อกับแม่ออกบ้านด้วยนะครับออกค่าทำบ้านด้วยนะครับนี่นะครับ ผมก็จะขอบริเวณนี้เป็นห้องของผมเพราะว่าจะได้เปิดประตูอยู่ทางฝั่งนี้ใกล้ๆกระท่อมนะครับใกล้ๆนกผมด้วย แล้วก็ นี่นะครับแถบนี้ก็จะใช่หมดเลยนะครับกรงผสมผมได้ สั่ง ช่างทำไปแล้วนะครับ ในส่วนหนึ่ง เป็นกรงผสมเป็นล็อกนะครับเป็นกรงเหล็กแบบดีๆไปเลยนะครับผม เต็มระบบแน่นอนนะครับอันนี้ครับ อันนี้ก็เป็นผังนะครับทำบ้านก็ไม่น่าจะเกิน2 เดือนนะครับทุกท่าน ไม่น่าจะเกิน2 เดือนนะครับนี่ ขนาดบ้านก็จะประมาณนี้นะครับห้องน้ำจะทำไว้ข้างนอก1ห้องนะครับแล้วก็ติดกับตัวบ้านอีก2ห้องเพราะว่าทำไว้ต้อนรับผู้ที่มาเยี่ยมชมผมด้วยนะครับ FC ที่ติดตามรับชมผมก็ มาได้ทุกคนนะครับในอนาคตนะครับต้องบอกก่อนในอนาคตเพราะว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมนะครับ ส่วนเงิน ในการทำบ้านแล้วก็ทำฟาร์มนี่พร้อมแล้วนะครับ ก็คือรอแค่เวลาช่างทำงานนะครับ ให้ช่างได้ทำงานแบบเต็มประสิทธิภาพนะครับ นี่นะครับ ก็มาถ่ายให้ดูแล้วนะครับ พื้นที่ก็เหมาะอยู่นะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าถ้า ผมเรียนจบทำงานมีเงินก็ว่าจะถมต่อไปให้มันถึงนี่นะครับ ให้มันถึงขอบสระขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็จะต่อ ขึ้นไป แต่ว่าต่อไปนี้คงไม่ได้ปล่อยไก่แล้วนะครับ เพราะว่าฝั่งนู้นจะเป็นบ้านคนนิดนึงนะครับ กลัวจะเป็นการรบกวนเขานะครับ ก็คงจะไม่ได้ปล่อยไก่นะครับ ไก่แจ้ไก่ต่อก็เอาเลี้ยงเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าจะสร้างเป็นกรงแบบ เป็นระบบฟาร์มนะครับ ต่อไปนี้จัดเต็มแน่นอนนะครับแล้วต้องบอกก่อนนะครับว่าช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปต่อนกเขาใหญ่สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมทำงานด้วยเรียนไปด้วยเรียนก็ใกล้จะจบแล้วครับ อีก2 เดือน ก็ยุ่งเต็มที่นะครับ แล้วก็ ทำงานนะครับว่างผมก็มาช่วยเขาทำบ้านนะครับ อาจจะไม่ได้ลงคลิปก็ ขอโทษขออภัยผู้ที่ติดตามรับชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะหาคลิปดีๆมีสาระมาลงให้แน่นอนนะครับ เรื่องของนกเขานะครับ ผมจัดให้แน่นอนนะครับ มาไทยบ้านไม่เคยขัดครับ จัดให้ตลอด เท่าที่ผมจะทำได้นะครับ นี่แหละครับ บรรยากาศก็ดีๆเลยนะครับ ให้ดูโดยรอบนะครับ มืดหน่อยก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ พอดีผม เพิ่งว่างนะครับเพิ่งว่างมาถ่าย ก็จะลงวันนี้เลยนะครับ ผมจะเอาคลิปลงวันนี้เลย วันนี้ก็วันที่ 20 นะครับ กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 นะครับ ทำพิธีวันนี้ก็ตัดลงวันนี้เลยนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับสำหรับบ้านหลังใหม่ของผม เพราะว่าจะย้ายออกมาจากหลังเดิมแล้วนะครับ จะมาอยู่ที่ตัวเองนะครับ แล้วก็ที่ผมจะเป็นฝั่งนู้นด้วยนะครับ ไม่แน่อนาคตอาจจะขยายนะครับ ขยายออกไปถ้ากิจการรุ่งเรืองนะครับ ผมมีความคิดว่าเรียนจบปวสมานะครับ ผมก็จะมา อยู่ที่ผมเองจะทำ ฟาร์มนกนะครับ ในส่วนหนึ่งทำ YouTube ในส่วนหนึ่งก็ผมทำอยู่2ช่องแล้วนะครับ เพื่อให้มีรายได้จะได้เพียงพอต่อการ ดำรงชีพนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากจะไปทำงานอื่นนะครับ อยากจะเป็นตัวของตัวเอง อยากจะทำ YouTube อยู่บ้านนะครับ งานผมก็มีทำอยู่นะครับ งานซ่อมรถครับ ตอนนี้ก็ ทำอยู่นะครับทำวันหยุดนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ สำหรับบ้านหลังใหม่ของมาร์คไทบ้านนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบ้านหลังใหม่ของมาร์คไทบ้านนะครับ พร้อมบ้านกระท่อมหลังเล็กนี่นะครับ แล้วก็พร้อมทำฟาร์มเลยนะครับ ผมก็ได้ สั่งทำกรงผสมไปในส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ก็ จะทยอยเสร็จนะครับ สั่งช่างแถวบ้านผมเอง จะเป็นแบบกรง คล้ายๆกระท่อมนะครับ สามารถยกเคลื่อนย้ายได้นะครับ แล้วก็รอเวลาทำบ้านเสร็จนะครับ ผมถึงจะเอานกออกมา เพราะว่า กลัวหายด้วยนะครับ อีกส่วนหนึ่งคือเสียงทำงานรบกวนด้วยนะครับทำให้นกหลบนะครับ ตอนนี้นกก็อยู่บ้านผมนะครับ ก็น่าจะได้อีกอยู่นะครับ พ่อกับแม่พันธุ์น่าจะได้ลูกอีก คู่ละ2คอกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็มาถ่ายให้พี่น้อง FC ที่ติดตามรับชมผม ได้รับชมร่วมกันนะครับ ถ้าเสร็จเมื่อไหร่นะครับ ท่านใดอยากมาเยี่ยมชมผม อยากมาเที่ยวแถวนี้ มาดูการต่อนกวิถีชีวิตบ้านๆก็ยินดีนะครับ ยินดีทุกท่านเลยครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ ผมมาไทยบ้านครับ ก็มาเยี่ยมชมกันได้นะครับ ผมขอบอกก่อนนะครับ ว่าผมอยู่บ้านประสุขอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะครับ ผมมาร์คไทบ้านเองครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาถ่าย ให้ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมผมได้รับรู้ร่วมกันนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมาร์คไทบ้านได้ทำคลิปวิดีโอ ลง YouTube ต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ